ก็สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมมาเล่นเป็นคีร่านะ ผมเจอ combo ดังนะครับ คอมโบโกงด้วยนะ ทาชิลอเรีย คือผมอยากลองเล่นอยู่นะ ไม่มีใครเล่นดอเรียให้ผมนะครับ มีแต่เล่นอาญาให้นะ โอ้โห กูเหยียบเบ้าอีก โจ๊กมึงตายแน่ กูขอโทษเพื่อน โอเค ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับ ถ้าสับเกิดน่าจะรอดนะ แต่เงินคงไม่มีครับ ก็คือผมเจอเป็น ทาชิดอเรียนะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ทาชิฟาร์มนะครับ มันเป็นทาชิยินเลนนะ ถ้าทาชิฟาร์มผมคงอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ เป็นฟินิกฟาร์มนะครับ โอเค ผมก็ฟาร์มก่อนละกัน คือ combo นี้โคตรตึงนะครับ ผมบอกเลยว่ามันทาชิมัน ulti 2รอบนะ แค่รอบเดียวมันก็โกง มากนะ อันนี้ผมตัดมากลางๆ ไม่ใช่กลางหรอก ฟาร์มเสร็จแล้วผมต้นเกมพวกผมเสียเลยนะ โกงจริงนะครับ combo คือมันยังไม่โกงมากนะ เดี๋ยวมันรอได้ ulti ดอเรียรีให้ ulti 2รอบมันจะโกงมากครับ แต่ว่าผมก็คีร่าผมก็ตึงเหมือนกัน ผมว่าผมคงไม่แพ้หรอกครับ ผมก็มั่นใจเหมือนกันวะ ถ้าจะมาเล่นผมอะ โอเค คอมโบดังติ๊กตองนะครับ รอนะ เดี๋ยวเรารอร้านครับ โอเค ได้ครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหเพื่อนโอ้สวยสวย นี่แหละ เอามันหนักๆเลยทาชิ เฮ้ยสวยเลยเนี่ย สวย มึงกิ้งอะไรอย่างงี้ฟินิก มึงคิดว่าเป็นแบบบอสแมปเหรอ มึงเล่นอย่างงี้ โอเคครับผม ไปครับ
แนวป้องกัน
ไปก่อนแล้วกัน
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
โอ้โห ยังไงครับผม สวยครับ โอเค สวย ไปแล้วครับ ยังไงวะเนี่ย เอาไงวะ เฮ้ย ตายเลย ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับ สเต็ปนี้ แต่ทีมเรามัน จะเรียกว่ายังไงวะแบบ เขาเรียกว่าสกอร์มันดูดีกว่านะ คือมันก็ต้องเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเดินได้ดีกว่า เดินเกมได้ดีกว่า มาลอสนะครับ มันก็แก้ทาชีได้นะครับ แต่มันโดน nerf ไปนะมาลอส ถ้ามันแก้ตรงๆคงยากครับ ต้องแบบมีเล่ห์เหลี่ยมหน่อย ถ้าจะแก้นะ โอ้บ้ามบน ไปครับผมฟาร์มไปครับ สวยครับผม สวย ทีมผมเอาให้ครับ โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ เฮ้ย มาได้ไงไปดิ ถอยก่อนแล้วกัน มาดิครับ มาดิรอเล่นอยู่นะ มารอดผมแบบหน้าสวยเลยช็อตนี้ตายหนึ่ง อีกนิดเดียว ไปแล้วกันนะครับ อุ้ย ทาชิจานติ ถอยก่อน อุ้ยอุ้ยแรงแรง อู้โดนตามครับ น่าจะส่วนแต่มันไม่ได้แล้ว โอเคครับผมฟาร์มไปก่อนนะ ทีมผมไปคุมตรงนู้นแล้วนะ เอาไงดีครับ โอเคผมก็ฟาร์มไปครับ ฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่ง สวย ไปกลางได้นะ คิดว่า มาแล้วผมจังหวะนี้ ไม่เหยียบไม่โดนใครเลยวะ โอ้ทาชิโดดอย่างนี้มันจะไม่ตายวะ ไปก่อนครับ มุมผมยังเล่นไม่ได้เลย จะชนะอยู่แล้ว คือเกมเขาก็ตึงเหมือนกันนะ เชิงมันก็ตึงดีอะ เราก็ฟาร์มก่อนแล้วกัน โจ๊กปีดทาชีว่ะ ต้องถึงมือผมไหมผมว่าน่าจะต้องถึงว่ะ เดี๋ยวโจ๊กมันโดนส่วนนะครับ สวยๆผมได้ assist อยู่ โอเค ตีนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันสวย โอเค ปล่อยเลยนะ โอ้โหจบไม่ได้ครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยครับ ทีมมันเกิดหมดแล้วต้องถอยอะ ทาชีด้วยไงประเด็น ตายครับ ชิวเลย ถอยก่อนแล้วกัน ฟอร์มล่างน่าจะได้นะครับ โอ้มันจะเอาผมอีกแล้ววะ เพื่อนโดดแล้วครับ ผมอยากได้ป้อมอะ ประกัดนี้มันแรงเกินนะครับ เอาไงดีวะทุกคน ต้องใจเย็นนะครับ สวยๆมุมนี้แหละเล่นได้นะ ถ้ามันกลิ้งนะครับ ถ้ามันกลิ้งผมสวนได้ครับ เราต้องคุมโซนครับ นิดหน่อย ทีมเขาก็กันป้อมแข่งเหมือนกันนะครับมีตัวเคลียร์ด้วย โอเคฟินิกหมดแล้วนะ ตายนะครับสวยเหยียบโดนคือตายอะ ตีป้อมให้ครับ ใครจะเอากับผมก็มาดิ น้องใจเย็นก่อนนะครับ ไปครับผม นะผมเล่นรองเท้านี้แล้วนะ โอ้โหกูรี skill อะไรของกูวะเนี่ยมอง skill ก็ผิดนะครับ ไม่โดนนะ แล้วเราเอา wave เข้าให้ครับ ทีเดียว ขอเติมเลือดก่อน โอ้โห โดนเลย ล้วงก็ยากว่ะ แครี่2นะครับ ไม่โดน
กำลังไปหานะ
ตายนะครับ จ้องสลาเราเลยแบบนี้ เบื่อปะ เมื่อกี้จะจบได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีมุมตีป้อมนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวมึงเถอะ ไม่รู้เฉยๆว่ามีตัวอะไรอยู่ป้อมบ้าง อยู่พุ่มบ้าง เอาให้ยับเลย เดี๋ยวสุ มันมาเหยียบจมูกผมมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน จะได้จบ ชนะไฟนี้ก็จบเลยนะครับ เฮ้ยมันทาชิมตายนะ ผมว่าผมเอาอันนี้ไปจบเลยดีกว่าครับ ที่ผมไม่มา ตีคนเดียวแล้ว ตีให้ทีมนะครับ เอาทำเอาเพื่อน สวย ปล่อยล่างนะครับ พร้อมจบแล้ว ตาย นิ่มเลยครับ สวย แล้วก็ตัวสุดท้าย สวยครับ ขอถือว่า โอ้โห ไม่โดน จบเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเหลือน้อยละ เดี๋ยวมันจะพลาดนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย